ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมี pokemon ที่ผมผสมร่างกันจนมั่วไปหมดเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้ผู้โชคดีในวันนี้เนี่ยได้ทายกันว่า pokemon ตัวเนี้ยมีธาตุอะไรบ้าง เผื่อทุกคนไม่เห็นภาพนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น มี pokemon 2ตัวนี้ รวมร่างกัน กลายเป็นตัวนี้ โดยปกตินะครับ มันถ้ารวมร่างกันแล้วจะมีแค่2ธาตุนะ แต่ผมจะอิงตามธาตุร่างต้นของ pokemon ตัวนั้นนะครับ เช่นนอยแบทตัวนี้เป็นมังกรและบิน ผมก็จะเฉลยทั้งมังกรและบิน และมาดูกันว่าผู้โชคดีในวันนี้จะตอบกันถูกทุกธาตุหรือไม่ค่อยว่ากันค่อยว่ากันมาเดี๋ยวผมแชร์จอให้เลยนะอันนี้แป๊บนึงนะ
วงล้อ
ได้ค่ะ
แป๊บนึงนะ Dis ผมหลุดช่องเต็มด้วยอะไรอะ
ได้แต่
อะไรอะคุณครู
ฮะอะไรนะครับ
อ๋อเมื่อกี้น้องภูหลุด
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมหลุดเข้ามาใหม่ละ
ใช่ไหม น้องเลียออกไปก่อนนะลูก
กูน่ะละ
มาดูที่ผมแชร์ ครบแล้วพร้อมอ่ะ
เดี๋ยวนะในหน้าจอสดตอนนี้ดูแล้วสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคเห็นละเห็นละ
คน
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า เอา <laughs> เริ่มใหม่ก็ได้นี่มา
อ๋อ
ให้ทายมา
ถามว่าในนี้มีตัวอะไรบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่มีธาตุอะไรบ้างครับมีธาตุอะไรบ้าง ทั้งหมดมี
มีไฟ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
หิน
ฮะ
12 12 ธาตุ
ธาตุอะไรบ้าง
หิน
มีธาตุหินธาตุไฟธาตุบิน
เฮ้ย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 เราต้อง
11 ธาตุ
แมลงได้ไหมอะ
ช่วยกันตอบดิ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผม
ธาตุหินธาตุบิน
ขอจดแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึงอย่าเพิ่งตอบนะคิดไว้ก่อน
นี่
ใครไปตอบดิ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเฉลยออกมาแบบเนี่ย เรารู้ว่ามีคาคุริวแล้วเว้ยมันมีคาคุริวเว้ย
มีที่สลับด้วยมีตัวต้นไม้แล้วก็มีไอ้เพนกวินจักรพรรดิแล้วก็ธาตุบินด้วย
อุซ มีตัวเห็ดพิษ
ที่เป็นธาตุอะไรวะ
มีเอ็มเพล มีนกเนทีแล้วก็ละ
ละปะ เฮ้ยกะละกะละ
พร้อมตอบเมื่อไหร่บอกมาเลยครับว่ามีธาตุอะไรบ้างมีอยู่11ธาตุแต่มันจะมีธาตุหนึ่งซ้ำก็เป็น10ธาตุคะแนนเต็ม10
วงล้อนี้แม่งโอ้โห
เราไล่ทีละธาตุเลยไหมมีธาตุหิน
หินนะหินหนึ่ง
หาอะไรแม่
ไฟ
ไฟหนึ่ง
บิน
บินโอเค
ธาตุหิน มีธาตุ
น้
ไม้
ดิน อ่ะไม้ไม่มีไม้ไม่เอ้ยไม้เอ้ยไม้โอ
ำไม่มี
มีไหมมีไหม
เคมี
มีไหม
มีแล้วมีหินไฟบินแล้วอะไรอีกครับอีกมีธาตุที่สี่อ่ะ อีกเจ็ดธาตุ
หาอะไร
มังกร
อ่ะมังกรนะ
กูหาอะไร
ไอ้กาลากาลาธาตุอะไรวะ มึงช่วยตอบมั้งดิ
เออ
อีกคนในนี้น่ะ
โอ้ ก็มึงแย่งตอบหมดเลยอ่ะจะเอาวงไหนไปตอบอ่ะ
เออคนนี้ไม่ตอบเลยอ่ะ คุณนี้ไม่ตอบเลยเอาเดี๋ยวผมทวนให้นะครับมีหินมีไฟมีบินมีมังกร
พิษ
มีพิษ
เรื่องนะ มีเรื่องละมีเรื่องละอันนี้มีเรื่องละ
มีน้ำ
น้ำ
ไอ้เพนกวินจักรพรรดิมันเป็นน้ำน้ำแข็งหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ดิ
น้ำเหล็ก น้ำเหล็ก
มาละ
เหล็กแล้วก็เหล็กนะ
อะไร
มีเหล็กเอ็มเพลมีน้ำจากเอ็มเพล
ห้าหกเจ็ด
มีไฟและบินจาก อิลิซาดอนและบินมาจากเนทีแล้วก็ลิซาดอน
ลิซาดอน
มีธาตุหินจากอุโซกี้มีธาตุไม้และพิษจากอี
อ่า อ่า ไม้
พิษตัวนั้น
ไอเห็ด
แล้วก็มีธาตุดินจากกะละกะละมีธาตุ
อะมองกุ
ดิน
มังกรจากฮาคุริว
อือหือ
อะไรอีกวะ
ครบแล้วมั้ง
แล้ว
เก้าธาตุครับเก้าธาตุตอนนี้มีหินมีไฟมีบินมีมังกรมีพิษมีน้ำมีเหล็กมีไม้แล้วก็ดิน
ไม่ผิด อ่ะโอ
อีกธาตุเดียวจะครบ10ธาตุแล้ว
ธาตุเดียวใช่ปะ
ใช่ค่ะอีกธาตุเดียว
อ่ะ แล้วก่อนนะขอฟังใหม่ได้ปะว่ามีธาตุอะไรบ้าง
กูลัง กูลังเลตรงนกนี่แหละ
มีหิน มีหินมีไฟมีบินมีมังกรมีพิษมีน้ำ
เออลืมพลังจิต
มีเหล็กพลังจิตนะ โอเคครับครบละ
เนทีอินกนั่นมันเป็นธาตุพลังจิตจำได้อยู่
โอเคครบ10ธาตุ มาดูเฉลยกัน เฉลยคู่ที่หนึ่งเฮ้ยเอ้า เมื่อกี้บักเมื่อกี้บัก น้ำ แล้วก็เหล็ก
อ่ะ
นี่
เล็ก
โอเคถูกครับน้ำกับเหล็กมี เอามาจากนี่เลย
เอ็มเพล
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไม่ใช่ละ
ผิดแล้วผิดแล้ว
ไม่ใช่ละ อ่ะหายบักละโอเคครับ
แล้วกูยัง battle กับคนอื่นด้วยไง
ของละถูกละสองอันนะต่อไปเป็นไฟกับบิน
โอเค ถูก
ถูก มาจากลิซาดอนครับ
ลิซาดอน
แล้วก็ต่อไปเป็นพลังจิตกับบิน
ดิน
มาจากตัวนี้เลย ต่อไปเป็นพืช
ออกแล้ว
กับ
พืช
ไอ้
มีเหมือนกัน
พิษมาจากไออมองอุช
จากตัวนี้
มองอุจัน
อมองอุช
ต่อไปเป็นมังกร นี่มาจากดากอนแนเป็นหาง มีเหมือนกันโอเคถูก ต่อไปหิน
หินจากกะ
มีครับถูก
อ๋ออย่างนี้
แล้วก็ท่าสุดท้าย
ถ้ากระดูกอันนั้นเราผีนี่คือจบนะเว้ย
ท่าสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะได้คะแนนเต็มหรือเปล่า
กินไหม
ดิน
สวยมาจากตัวอะไรขอดูหน่อยเถอะ
นี่มาจากตัวนี้โอเค
กะละกะละ
ถูกด้วยโอเค
กะละกะละ
ถูกครับเต็ม10ได้10เลย
ทุกคนแปะมือแปะมือแปะแปะแปะไม่ไอ้นี่ไม่ใช่มือแปะ
เอ อ นี่คือธาตุทั้งหมดแล้วก็ <coughs> มีไซส์เสริมหรือเปล่าอ๋อโอเคไม่มี โอเคครับจบแล้ว
เย้
อืม
แปะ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 
โอเคครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมและขอบคุณผู้โชคดีที่อยู่ในคลิปด้วยนะคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะว่าผมขี้เกียจ